ทางรถไฟจีนลาวได้รองรับการขนส่งสินค้านำเข้าแล้วก็ส่งออก สี่ล้านเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ตัน นับตั้งแต่เปิดให้บริการในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยส่วนหนึ่งครับเป็นสินค้าส่งออกจากลาวสู่จีนประมาณ สามล้านสี่แสนห้าหมื่น ตัน และจากจีนสู่ลาว หกแสนห้าหมื่นเก้าร้อย ตัน รายงานระบุครับว่าสินค้าส่งออกลาวสู่จีนส่วนใหญ่เป็นยางพารา แร่เหล็ก แร่สังกะสี ปูนขาว ผลไม้ แป้งมัน และข้าวบาเล่ ขณะที่สินค้าส่งออกจากจีนเข้ามาสู่ลาว เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ชิ้นส่วนสำรองหรืออะไหล่ และของใช้ในครัวเรือน อันหนึ่งครับ ปริมาณการขนส่งสินค้าจากสปป.ลาวสู่จีนในช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นหกร้อยแปดสิบ ตัน ส่วนปริมาณการขนส่งสินค้าจากจีนสู่ลาวอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าร้อยสิบ ตัน รายงานระบุครับว่าปัจจุบันกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจในลาว ไทย เวียดนาม กัมพูชา และเมียนมาใช้ทางรถไฟจีนลาวขนส่งสินค้านำเข้าและส่งออกจากจีนและที่อื่นๆ โดยไทยกำลังขนส่งสินค้าสู่จีนทางรางเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะสินค้าการเกษตร เนื่องจากการขนส่งสินค้าทางรางใช้ระยะเวลาเพียง สาม วัน ซึ่งเร็วกว่าการขนส่งทางถนนครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว